ไปชมนะดอกไม้สีชมพูนะผมเนาะนี่ฮะตามสถานีรถไฟหยอกนี้นะ นี่ฮะ บุกชองสเตเดียมหรือเปล่าเออนะผมเนาะก็หาทางออกที่สองนะเดินออกมาไปห้าร้อยเมตรก็คือถึงแล้วนะผมเนาะอ่าเส้นทางไปดูดอกไม้สีชมพูนะผมเนาะนี่ฮะผู้คนเยอะแยะมากมายเราก็เดินตามเขาไปได้เลยนะฮะในจุดนี้นะผมเนาะและตอนนี้ผมก็ได้อยู่ที่ อ่าสถานที่ท่องเที่ยวดอกไม้สีชมพูนะผมตามป้ายข้างหลังผมนี่เลย นี่ฮะมีคนเยอะมากเลยนะนี่ขนาดยังไม่ถึงวันที่เขาเปิดบริการให้ท่องเที่ยวนะคือจริงๆปีนี้เขาจะเปิดวันที่ห้า หก เจ็ดแต่วันนี้วันที่สี่ผมก็มาก่อนนะฮะไม่เป็นไรเนาะนี่ครับ ก็มีคนเยอะมากเลยแล้วก็มา เอาเสื่อมาตั้งแคมป์กินข้าวแบบนี้ก็ได้ด้วยนะเออถือว่าเป็นอะไรที่เจ๋งมากเลยนะครับผมเนาะนี่ทางข้างหน้าผมเนาะแล้วตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะเดินไปทางไหนละเพราะว่าตอนนี้ผมอยู่จุดศูนย์กลางของ ดอกไม้อาซาเลีย เป็นภาษาอังกฤษนะแต่ถ้าเป็นเกาหลีก็อะไรนะดันชินเลอะไรนี่แหละ <laughs> แต่ถ้าเป็นภาษาไทยก็คือแบบดอกไม้พันปีเออเรียกแบบนั้นนะผมเนาะโอเคไปเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศสวยๆงามของดอกไม้สีชมพูกันนะครับผมเนาะ พี่น้องคนเยอะฮะ ไม่รู้ว่าจะถ่ายกันยังไงเนาะนี่ฮะ นี่บรรยากาศข้างหน้า เป็นไงบ้างฮะ โอ้ตรงนี้ไงไฮไลท์อะไฮไลท์เนี่ยผมกำลังเดินลงไปอยู่ จุดนี้แหละไฮไลท์แล้วก็ต้องให้เพื่อนอะอยู่อีกจุดนู้นอะอยู่จุดนู้นนะครับผมเนาะอยู่จุดนู้นถ่ายลงมา ถ่ายลงมาจุดเนี้ย ถ่ายลงมาจุดนี้แล้วก็เนี่ยไฮไลท์ที่ดีที่สุดเลย <laughs> ผมเห็นแล้วล่ะนี่ไฮไลท์แบบเนี้ยเออผมกำลังเดินจุดในไฮไลท์ที่เขานิยมถ่ายกันนะครับ ตอนนี้มีผู้คนเยอะแยะมากมายไปหมดเลยฮะ ก็คือมานั่งชิวๆกันนะครับนี่ฮะ จุดถ่ายรูปก็เยอะมากคนถ่ายรูปก็เยอะมากนะครับ ไม่ต้องแย่งกันถ่ายรูปเลยนะครับ เพราะว่าบอกเลยว่า เดินไม่ทั่วครับ คือมันใหญ่มากแล้วตอนนี้ผมอยู่จุดศูนย์กลางของผู้คนเกาหลีที่บางคนกินข้าวแต่งหน้าอะไรต่างๆนานาแบบเนี้ย นี่ครับ ตอนนี้คือคนเยอะมากบอกเลย อันนี้ขนาดยังไม่ถึงเวลาที่เขาเปิดให้ท่องเที่ยวนะเรามาก่อนนะครับ มาก่อนเขาก็ยังมาก่อนผมอีกนะครับนี่ฮะ โอเคประมาณนี้นะครับผมเนาะถ้าใครอยู่ใกล้ๆก็แวะมา หลงเดินเที่ยวกันได้นะครับเนาะเมื่อเราเดินเที่ยวเสร็จแล้วก็ข้างๆสนามฟุตบอลเนี่ยมันจะมีของขายอยู่นะเต็นท์รถต่างๆนานาแบบเนี้ยเราก็สามารถแวะมากินลงท้องกันก่อนได้นะครับผมเนาะนี่ครับ ไก่เนาะ
ไก่ทอด
อันนี้เจ็ดพันนะผมเนาะ ไก่ทอดครับ